สวัสดีครับผมเทพทักษิณ ส.ศรสิงห์ครับ ก็ไฟนี้ก็เตรียมตัวมาก็ดีกว่าไฟก่อนครับไฟนี้ก็ คิดว่า เอาความหนุ่มแล้วก็ความไว ของร่างกายพี่เขาช้ากว่าเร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 ็วกว่าพี่เขาครับก็ยกแรกก็เตรียมมาทุกอย่างครับ มีศอกกลับมีศอกแล้วก็มีหมัดอะไรพวกนี้ครับ พอหมดยกสามผมก็เริ่มมั่นใจครับว่าผม น่าจะชนะพี่เขาครับ ก็เสียดายครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับแค่ได้มาต่อยในวันก็ภูมิใจครับไม่ต้องโบนัสก็ได้ครับ ก็อยากขอบคุณ พี่โอเล่สมุยแล้วก็ พี่น้องบีเกียรติยงยุทธแล้วก็ขอบคุณโทนี่หัวหน้าค่ายแล้วมวยไทยครับที่ดูแลเป็นอย่างดีครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆในค่ายทุกคนครับที่ดูแลเป็นอย่างดีครับ ขอบคุณ เอฟ ซี แล้วก็แฟนมวยทั่วประเทศครับที่ว่าฝากติดตามผมครับ ไฟต่อไปจะดีกว่านี้แน่นอนครับ ขอบคุณครับ